เก่งไม่แพ้กันนะคะสำหรับน้องชาล็อตออสตินค่ะ เพราะว่าหลังจากวันที่น้องเนี่ยได้ตำแหน่งแล้วก็เป็นส่วนหนึ่งในครอบครัวของมิสแกรนด์ค่ะ ก็ต้องบอกว่าน้องพัฒนาตัวเองมาอย่างต่อเนื่องจริง ๆ มีผลงานให้แฟนๆได้เห็นกันแบบโอ้โห แน่น ๆ แบบจุกๆเลยนะคะ ทุกคนค่ะ แถมตอนนี้อย่างที่ทราบกันดี น้องเป็นนางเอกแล้วนะจ๊ะ พระเอกของเขาก็คือ
หนุ่มมิวสุประสิทธิ์ก็คือพี่คราวนั่นเอ
พี่คลาวกับทองกวาวนะคะ
ง
ทุกคนค่ะกับละครสุดฮิตในอดีต มนรักลูกทุ่ง 2567 นั่นเองค่ะ แต่ถึงแม้ว่าน้องชาล็อตเนี่ยจะทำงานอยู่ในวงการมานี่เรียกว่ายังไม่ถึง 2 ปีเลยนะแม่นะ
ครับ
แต่มีเงินเก็บเยอะแยะมากมายจนสามารถซื้อบ้านสุดหรู ราคาบอกเลยว่าแรงแรงนะจ๊ะทุกคนจ๋า8 หลักค่ะ หรือ 31 ล้านบาทได้ ซึ่งก็เพิ่งจะทำบุญขึ้นบ้านใหม่ไปด้วย เดี๋ยวไปฟังสัมภาษณ์ของน้องเกี่ยวกับเรื่องบ้านกันแบบลึกๆกันอีกสักนิดค่ะ นี่นะคะ <laughs> ก็คือยังเป็นน้องชาล็อตอยู่ ไป
ใช่ค่ะเพิ่งซื้อบ้านใหม่เพิ่งแบบสำเร็จหมายถึงว่ากู้ธนาคารผ่านเรียบร้อยแล้วภายในแบบแป๊บเดียวในเดือนหนึ่งอะไรเงี้ยแล้วก็ เราดูบ้านมาเยอะมากหลายที่ตัดสินใจว่าโอเคถ้าเราแบบชอบหลังไหนแล้วก็หลังนั้นเลยแล้วก็มาเจอหลังนี้ที่แบบว่าเป็นบ้านตัวอย่างพร้อมแต่งก็คือพร้อมเข้าอยู่อะไรเงี้ยเหลือแค่แบบ built-in นิดนึงอะไรอย่างงี้ก็เข้าอยู่ได้เลยค่ะก็ตัดสินใจซื้อเลยเป็นสไตล์ loft modern ค่ะจริงๆอ่ะหนูไม่อยากเผยแพร่รูปบ้านสักเท่าไหร่เพราะว่าใช่อยากให้แบบเป็น private แต่ว่าในมุมบางมุมอะไรเงี้ยเหมือนที่แบบบอสได้ทำการ live ไปเราก็โอเคได้เพราะแบบมันก็ไม่ได้มุมกว้างอะไรก็แค่บางมุมบางส่วนของบ้านอะไรเงี้ยค่ะก็อยากจะเก็บไว้เป็นที่ส่วนตัวพื้นที่ส่วนตัวของเราอะไรเงี้ยซึ่งเพราะว่าที่ผ่านมาเราก็มีคนแบบโดนตามมาตลอดอะไรเงี้ยซึ่งเราก็แอบกลัวแล้วก็ทางได้แจ้งทางแบบโครงการว่าถ้าเราไม่ได้อนุญาตเนี่ยเราไม่อนุญาตให้แบบคนนี้เข้ามานะอะไรเงี้ยเป็นครั้งแรกที่ทำบุญบ้านเองแต่ว่ามีอาจารย์แบบว่าคอยช่วยเหลือในเรื่องของแบบ เชิญพระมาอะไรอย่างงี้แล้วก็จัดการพวกอาหารต่างๆใช่มันก็รู้สึกแบบเอ้ยเรามา2 ปีอ่ะเราได้ทั้งรถได้ทั้งบ้านมาไกลเหมือนกันเนาะอะไรเงี้ยมิสแกรนด์คือเปลี่ยนชีวิตแบบจริงๆจริงๆหนูเก็บเงินไว้กับตัวเองนี่แหละแต่ว่าบ้านที่ภูเก็ตพ่อยังอยู่ค่ะซึ่งพ่อก็ไม่ได้ย้ายมาด้วยคือเราก็อยู่เองอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ พยายามเขาเรียกว่าบริหารเงินให้เป็นเราก็เลยตัดสินใจว่า เรามีกำลังพอที่จะซื้อบ้านในราคา25 ล้านเพราะเราคิดว่า เราคงไม่หยุดแค่นี้เราคงไปได้อีกไกลอะไรอย่างเงี้ยค่ะอันนี้ก็คือสิ่งที่คิดก็เลยตัดสินใจว่าแบบงั้นซื้อเลยเตรียมตัวที่ไม่ใช่แค่ร้องเพลงอย่างเดียวก็คือจะมีเต้นเข้ามาด้วยเพราะว่าเราก็อยากจะโชว์แบบว่า skill อีก skill หนึ่งที่หลายๆคนก็น่าจะแบบตื่นตาตื่นใจอยากเห็นอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ไปเรียนเต้นมาเพิ่มแล้วก็เดี๋ยวมีเรียนร้องเพลงเพิ่มด้วยแล้วก็ในส่วนของแบบภาษาต่างๆก็พยายามจะหยิบเพลงของประเทศนั้นๆมาร้องอะไรอย่างเงี้ยค่ะจริงๆอยากจะขอบคุณมากกว่าขอบคุณที่แบบยังอยู่เคียงข้างแล้วก็คอยสนับสนุน support คือต้องบอกว่า ส่วนหนึ่งที่มากันได้ไกลขนาดเนี้ยก็เพราะว่าแฟนคลับด้วยที่เขาไม่เคยทิ้งเราแล้วก็คอย support เราคอยแบบ cheer up เราตลอดอะไรเงี้ยแม้กระทั่งแบบวันเกิดเรา donate ซื้อของให้เหมือนซื้อบ้านอย่างเงี้ยเขาก็จะแบบน้องขาดอะไรน้องอยากได้อะไรอะไรเงี้ยหนูก็บอกว่าขาดตู้เย็นขาดไมโครเวฟขาดเตียงค่ะแต่ว่าไม่ต้องซื้อให้นะ แต่ก็แบบมีบางคนแอบไปซื้อมาให้อะไรเงี้ยก็แบบบางคนซื้อเขาเรียกว่าบ้านของพี่ฟ้าค่ะเขาซื้อไมโครเวฟให้แล้วก็มัมมี่หนูก็ซื้อแบบตู้เย็นให้อะไรเงี้ยซึ่งหนูบอกแฟนคลับว่าเออไม่ต้องซื้ออะไรให้แล้วแบบพอแล้วอะไรอย่างเงี้ยขอแค่แบบสนับสนุนกันไปนานๆก็พอค่ะก็แอบนอยในเวลามีดราม่าอยู่แล้ว แต่ว่าก็คิดซะว่าเออเดี๋ยวมันก็ผ่านไปอะไรเงี้ยเราอยู่ในที่ที่มีแสงยังไงเราทำอะไรนิดหน่อยๆขยับตัวก็เป็นดราม่าได้ ก็ถือว่าเป็นอะไรที่มันสามารถทำให้เราเหมือนคิดไตร่ตรองแล้วก็ระวังตัวให้มากขึ้นในอนาคตในแบบภาพลักษณ์ของเราในต่อไปที่อยู่ในวงการบันเทิงอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ถือว่าจะบอกว่ามีดราม่ามันดีไหมมันก็ไม่ได้ดี แต่มันก็อย่างน้อยให้เราได้รู้เรียนรู้แล้วก็ปรับตัวปรับปรุง แล้วก็พัฒนาตัวเองให้มันดีขึ้นค่ะ ไม่กดดันนะดีใจซะด้วยซ้ำอะไรอย่างเงี้ยก็รอดูผลงานตัวเองเหมือนกันว่าจะเป็นยังไงเพราะว่าก็เป็นผลงานชิ้นแรกของเรามนต์รักลูกทุ่ง 2567 แล้วเป็นละครที่แบบทำมาหลายเวอร์ชั่นแล้วอะไรอย่างเงี้ยก็อยากจะให้เปิดใจดูแล้วก็เวลาคนเรียกเราดาราตอนแรกเนี่ยยังไม่ชินสักเท่าไหร่จนกระทั่งทุกวันนี้แบบโอเค เราเป็นดาราแล้วเราก็ต้องรู้ว่าดาราต้องทำยังไงอะไรอย่างเงี้ยก็พยายามเรียนรู้ที่จะเป็นดาราอยู่ในวงการนะ <laughs> ถือว่าเราได้แบบทำสิ่งหนึ่งที่มันสามารถทำให้เราต่อยอดมาเป็นศิลปินนักแสดงดาราได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะว่าจริงๆความฝันเราก็คืออยากเข้ามาในวงการบันเทิงนี่แหละแต่ก็ไม่ได้คิดว่าวงการบันเทิงจะแบบโหดร้ายขนาดนี้ในบางมุมอะไรอย่างเงี้ยก็มีทั้งมุมดีมุมร้ายอยู่ที่เรามองนี่แหละค่ะ